สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแล้วก็ไปสรุปผลนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็สำหรับสูตรวัดใจนะคะพี่น้องจ๋า รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษหลุดบนหลุดล่างนะคะ รอบปกติ มา 65 56 นะคะ ตัวชอบนะคะ ตัวเด่นมานะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าต้องไปกลับนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ส่วนปกติล่างนะคะ 16 16 มาตัววิ่งทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋าน่าเสียดายเนาะ เจาะไม่แตกนะคะ ส่วน 090 นะคะ ไป สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า90 ไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ 30 ก็เจาะไม่แตกวันนี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ วันนี้แตกแค่รอบเดียวนะคะ 65 เนาะ แต่ตัววิ่งก็ยังคงมาดีอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าไปตามต่อนะคะ วันที่ 20 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 20 นะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ ก็ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยนะคะ จ่อให้2ตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจนะคะพี่น้อง สูตรวัดใจสามนอย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เด่นนะคะ สูตรวัดใจก็จะให้เด่น1นะคะ กับเด่น4นะคะ วิ่งนะคะ3กับ5นะคะ เรามาเจาะคู่1กันนะคะ1 0 1 3 1 4 1 5 1 7นะคะ ส่วนคู่4คู่เจาะ4ก็จะมี4 0 4 3 4 5 47จะมาอีกไหมเนาะ แล้วก็48นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชอบนะคะ10 14 15นะคะ13ก็ชอบนะคะพี่น้อง ส่วนคู่จอ4ก็ชอบ40 43 45นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกๆวันนะคะ ก็ รอลุ้นรอออกนะคะวันที่20นะคะวันนี้เพียรเจาะตั้งแต่วันที่19นะคะ คลิปนี้ก็โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ